สวัสดีค่ะ น้ำ MG KP Auto สาขาหลักสี่นะคะ วันนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ขออนุญาตนำเสนอ MG 3X ในราคา 619,900 บาทนะตัวนี้ เล็กกระทัดรัดขนาดนี้ ความแรงเขาไม่ธรรมดาเลยนะ 194 แรงม้านะคะ0ถึง100นี่ 8 วินาทีเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเรา 1.83 กิโลวัตต์เอา ว้าวเลยทีเดียวนะคะด้านนี้ขออนุญาต โอ้โห ไฮไลท์ของเขาเลยนะ สารพัดไฟไม่ว่าจะเป็น LED ด้านหน้าหรือด้านหลัง มีตัวเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ มีไฟ daytime นะฮะ แล้วก็มี follow me home มาให้ เต็มเต็มคันนี้เลยถัดมาด้านล่างตรงนี้กระจังหน้าของเราสวยมาก เขาตัดมาด้วยลาย Kevlar Kevlar ตัดกับสีแดงขนาดนี้ไม่ธรรมดาสวยงามมากๆ ด้านข้าง ด้านข้าง โอ้โห ล้อตรงนี้ไม่ใช่ล้อขอบ 16 ธรรมดา เขามาด้วยดิสเบรกหน้าหลังพร้อมตรวจจับลมยางอัตโนมัติในราคา 600,000 ไม่ไหวจะเคลียร์เลยทำไม ให้มาเต็มขนาดนี้นะฮะ กระจกด้านข้างของเราตัวนี้พับไฟฟ้าเขาพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแล้วกล้องรอบคันมาให้ด้วย คือด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนี่ 360 เห็นรอบคัน ขออนุญาตตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้นิดหนึ่งครับพี่นุ่มครับ ตัวนี้คือ lane departure กล้องตัวนี้เขาจะจับตัวออกนอกเลน ดึงกลับเข้ามาให้อัตโนมัติด้วย ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะในส่วนของกุญแจรีโมทของเรา เปิดปิดตรงนี้ได้ เปิดไฟท้ายได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น push start นะครับ กดปิดเปิดเข้ามาอัตโนมัติได้เลยนะครับ เรามากันดูซิว่าน้ำมันของคันนี้ที่ใช้ในการเติมเนี่ยเขาใช้อะไรได้บ้าง 9195 E 20ด้านท้ายของเรา นำชอบไฟมากเลย ไฟสวยจริงๆแล้วเขาโดนมาถึงตรงนี้เลยนะ เพราะนั้นเพื่อนลงทางอ่ะเห็นทางชัดเจนโดยตอนกลางคืนแน่นอนนะคะ ตัวนี้เขาจะมีกล้องถอยให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นกล้องรอบคันมีเซ็นเซอร์มาให้เรา 3 จุดพร้อมความกว้าง ถ้าจำว่าผิดไม่ผิดเมื่อกี้ 363 ลิตรนะตัวนี้นะฮะ363 ลิตร เบาะพับแยก 60 40 เขามาพร้อมตัวนี้เชิญครับพี่หนุ่ม นะฮะเขาเรียกชุดฉุกเฉิน ชุดปะฉุกเฉินมาพร้อมด้วยแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะฮะ จับตรงนี้ดีกว่า ง่ายดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้ำจะพามาดูภายในว่าเขามีความว้าวอะไรบ้าง ไปดูนะคะ ภายใน ไม่ธรรมดาเลยเขาต้องมีถุงลมให้เรา ถูกไหมคะ ก็ต้องมีถุงลมให้เราทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ภายในของเราพวงมาลัยเป็นตัว multifunction ควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียง Entertainment ตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของ Cruise Control ตรงนี้นะในเรื่องของระบบความขับขี่หน้าจอ 10 นิ้วของเราก็จะมีระบบอัจฉริยะต่างๆนะคะ กดทางลัดมาทางนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือระบบความปลอดภัยเปิดปิดได้ทั้งหมดเนาะระบบก็คือจะเป็นระบบพวก gen ไฟเราได้ไฟฟรีคืนกลับมาปรับระดับได้สูงต่ำอัตโนมัตินะคะโหมดการขับขี่เราสามารถเลือกได้การคืนพลังงานเนี่ย gen ไฟอย่างที่บาบอกก็คือความหน่วงนั่นเองหน่วงมากหน่วงน้อยหน่วงที่สุดความหน่วงตรงนี้คือเราจะได้ไฟฟรีคืนกลับจาก การขับขี่ในเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้น โหมดการขับขี่ความเร็วนะคะตัว ECC ระบบช่วยเหลือมีอะไรบ้าง เราสามารถเปิดปิดได้หมดเลยนะ พวก Lane Departure หรือสัญญาณเตือนก่อนการชนหรือเบรกฉุกเฉินอะไรต่างๆ นานาตัวนี้ กล้อง 360 ของเราชัดเจนนะครับในเรื่องของโหมดการขับขี่มาเต็มนะคะเดี๋ยวดำจะอธิบายในคลิปต่อไปอีกทีหนึ่งแล้วก็มี wireless charger ให้มีตัว เขาเรียกอะไรนะ power outlet ให้มี Type C มี USB มี auto brake hold การทำงานของเกียร์ก็แค่บิดๆไปเหมือนเดิมเท่านั้นเอง ระบบความปลอดภัยเบื้องต้นคือกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกนะคะพิเศษขึ้นมาตรวจจับลมยางอัตโนมัติ สัญญาณเตือนก่อนการชนเบรกฉุกเฉิน แล้วก็ Lane Departure ต่างๆ ในตัวดึงกลับหรือแจ้งเสียงเตือน คันนี้ราคา 600,000 นิดๆ 619,900 เขามีล็อกอัตโนมัติมาให้เราด้วย Speed Door Lock ของเขาก็มีมาให้ ส่วนหน้าจอเขารองรับพวก Apple CarPlay และ Android Auto สำหรับพิเศษนะคะในเดือนนี้ไฮไลท์ของเขาเลยกรกฎาคม 2568 ในตัว MG3X นี้นะคะหนึ่งเลย ดาวน์ 0%เริ่มต้นนะคะผ่อนสบายสบาย 84 งวด หรือผ่อนสบายมากยิ่งขึ้นใช้เงินดาวน์สักหน่อยหนึ่งผ่อนที่ประมาณ 7,000 นิด ๆ เท่านั้นนะคะตัวนี้ในเรื่องของอาชีพการออกรถพนักงานบริษัท โรงแรมโรงงานข้าราชการหรืออาชีพรับจ้างอิสระต่างๆไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ไลน์แมนพ่อค้าแม่ค้า GrabFood หรืออะไรต่างๆ ปรึกษากันได้นะคะเพราะว่าที่นี่ออกได้ทุกอาชีพเลยจริงๆ ทุกไฟแนนซ์เดี๋ยวน้ำแก้ปัญหาให้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ต้องการ test drive สามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 087 999 1449 หรือ ID Line NAAM 1025 พบกับน้ำได้ที่ MGKP Auto สาขาหลักสี่สวัสดีค่ะ